เนี่ยคนละบ้าน
ไม่พอเราขึ้นสะพานตัวนี้ปุ๊บจะแม่มันจะมีทางแยกแยกเราเลี้ยวซ้ายไปทิศหนึ่งก็เจอร้านก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยร้านข้าวหมูกรอบ
โอ้ยเชี่ยร้านนั้นไม่มีที่จอดรถ สวยละ
นี่สะพานนี้วิทย์ขึ้นมา
ที่เราเลาะเลาะมาเรื่อยๆอะเนาะ
อืม
ร้านนี้ไม่มีที่จอดรถนี่หว่า จอดที่ไหนได้เนี่ย
บังหน่อย โชคขับช้าๆสะพานนี้ มันนั้นมันเร็วเกิน
เลยไปบ้านเลยอ่ะ ถ้าเรืออะไรไม่มีวะ ตอนเช้าก็คงขายปูขายปลากันตรงนี้เนาะ
อืม
เป็นท่าเรือนะ เราก็เก่งนะขับมอเตอร์ไซค์มาถึงที่เห็นปลาไหม
จอดตรงไหนดี
ปลาน่ะเห็นปลาปะ ปลา
นี่สารกลางก็เออ
ปลา บัว บัวใหญ่ปลา บัว บัว ปลา
จอดนี่ไหม
โอ้ยไกล ไปจอดศาลากลางได้ไหม
<coughs> อ้อมมาด้านหลัง
ไม่ถ่ายตรงนี้ไปเลยแล้วไม่ต้องกลับมาถ่าย
ถ่ายอยู่นี่
เนี่ยจอดตรงนี้ก็ได้เนี่ย
นี่ก็ ไม่ได้เข้าได้เข้าไหม รถหลังนู่นพอจอมา
นี่ก็ได้
มีรถหลังปะ
ขึ้นไปก็ขึ้นไปขึ้นไป
ไม่มี
ไม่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 
ขึ้นเนี่ยคือวิคืออะไร
ไม่มีรถหลัง
ขยับไปหน้าหน่อยให้
ไม่ทันละ
ท้ายกับท้ายชนกัน
โจ้เข้าใจว่าไปด้านหน้าเลย
ไม่มีหลังด้วย
ควายยังอยู่ไหมเนี่ยยังควายยังอยู่ไหมเนี่ย
นู่นไปเข้าทางหน้านู่น วันเวตรงนี้ เนี่ยเขาจอดรถ นี่โจช้าๆจะตามเดี๋ยวนี้มันมีที่เข้าจอดรถ ข้างหน้าก็เข้าได้ มีอยู่ที่หนึ่ง โน่นตามรถเออ
ยังสว่างอยู่เลยใครจะมาขาย
จอดใกล้
อีกร้านหนึ่ง ไหว
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วเนี่ย ซอยมันเล็ก
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไอ้ป้ายไอ้สีแดงๆใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่
นี่อ้อเนี่ย
ไม่ใช่ ปิดหรือยัง นี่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 ร้านนี้
ไม่ได้
เขาปิดหรือยังอ่ะ
ไหนแล้วไหน
ร้านเนี่ย ปิดแล้ว
story แล้วทุกคนต้องมี story แล้วแม่ทีมที่ดังๆทุกคนจะต้องมี story ของตัวเองด้วยค่ะ เวลาขึ้นบนเวทีเราก็จะต้อง ว่าเรามาจากไหนอะไรยังไงจาก
ใช้วันหลังซื้อให้นี่มันซื้อได้
ทำให้ได้ประมาณนี้ค่ะ คือทุกคนจะต้องมี story
พักสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะเปลี่ยนหัวข้อเรื่องไหมฮะว่าเราไปตามหาส้มกันดีไหม
ไปไหน
นะครับแล้วไม่ต้องชม
มากินข้าวหมูกรอบก็แล้วเหลือแค่ที่เดียวแล้ว
ชมกันจอมพลังบ้างกันก็น้อยใจมากเมื่อกี้ อาจารย์หล่อมากกล้องแม่งมาจับที่ผมหน้าดำ
ก็ดูในเน็ตมันบอกไม่ปิดอ่ะ ก็หาอะไรแถวนั้นนะกินแถวนั้นของกินอร่อยเยอะ
หล่อไม่ได้ต้องขายฮาแล้วตอนนี้พี่เออผมต้องไป feel นี้แล้วดูสิพออาจารย์พูดคำนึงอุ้ยหล่อเลยเดี๋ยวดูดิ costume costume ผู้หญิง
เดี๋ยวโจ้ขออันนี้ก่อนแล้วกัน
มานั่งเนี่ยเต็มไปหมดเลย มานั่งดูอาจารย์
เผื่อมันมีทางลัดเข้าทางฝั่งซ้ายได้เลย
ชมกันเยอะชมกันก็บ้าง หน้าดำอยู่เลยพี่โดนของเปล่างงเลยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้า
เข้าสู่บางทรายซอยสิบแปด
โอเค พี่ได้ถ่ายสะพานแล้ว
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่บางทรายซอยยี่สิบ
พี่ได้ถ่ายสะพาน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่บางทรายซอยยี่สิบแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเลียบชายทะเล เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเลียบชายทะเล
แม่ วิทย์
อะไร
ไม่ใช่ไปกินร้านเดียวที่เราไปกินกันเหรอ
ไม่ใช่
คนละร้านเหรอ ที่เราไปกินหมูกรอบ
นี่อยู่อยู่อยู่ตามประมาณนี้แหละ
อยู่หน้าศาลเจ้าเปล่าที่ไปกินอ่ะ
อ่า
ฮะ
อีกสามร้อย
อ่า
ใช่ไหม
เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยบาง
ใช่
ร้านเดียวกันแหละที่เราหลงมา
ทรายแปดสิบสาม สะพานชลมารควิถี
ใช่ไหม ไม่แน่หรอกอาจจะไม่ใช่
หน้าศาลเจ้าเลยเหรอ
ไม่รู้นะ ไม่ใช่ตรงนี้เลยมาแล้วที่เรา
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยบางทราย
ที่กิน
แปดสิบสาม
วิกินตามอะไร
สะพานชลมารควิถี
มันเป็นร้านรถเข็นนะ
รถเข็น
เอา
อยู่ในซอย
เออนิดนึง
เอาวิกินตามตามตามอะไรหรือมาเจอเอง
เจอเองนี่แหละ
ถ้าเจอเองโจ้ว่ายากเพราะว่าถ้าเจอเองจะไม่ค่อยรู้หรอกมันคืออะไร
ขับต่อไปบนสะพานชลมารควิถีอีก
แล้วคนละร้าน
ไม่พอเราขึ้นสะพานตัวนี้ปุ๊บจะแม่มันจะมีทางแยกแยกเราเลี้ยวซ้ายไปทิศหนึ่งก็เจอร้านก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยร้านข้าวหมูกรอบ
โอ้ยเชี่ยร้านนั้นไม่มีที่จอดรถ สวยละ
นี่สะพานนี้วิทย์ขึ้นมา
ที่เราเลาะเลาะมาเรื่อยๆอะเนาะ
อืม
ร้านนี้มีที่จอดรถนี่หว่า จอดที่ไหนได้เนี่ย
บังหน่อย เนี่ยแยกข้างหน้าเปล่าวะ ไม่แยกอยู่แยกหนึ่งนั่นเลย เนี่ยแยกนี่เลย เนี่ยแยกก็ไปแยกนี่แหละนี่นี่นี่ พอแยกปุ๊บเลี้ยวซ้ายไปทิศหนึ่ง
โจ้ โจ้เห็นพระพิฆเนศแน่เลยถึงเลี้ยวเข้าไปอ่ะ
อืมตอนนั้นมันมีมีอะโชค
กำลังคิดจะจอดรถที่ไหน อุ๊ย
เฮ้ย
ตีลังกาเลยเนาะ โอ้ทะเลแม่ทะเล เห็นป่ะนี่แหละโจ้แม่ขี่มาแล้ว สะพานนี้แหละ เอา พี ซี เอ็กซ์ มาเนาะกันนั้นเนาะ
อืม ไม่ไม่ถึงนี้โจช้าๆก็ได้โจ
อยากชั่วปลาไปกินตรงไหน
หนูกำลังดูอยู่ว่ามันมีที่จอดตรงไหนบ้างกำลังลงอยู่
ร้านมันอยู่ไหน
ร้านมันเป็นอยู่ข้างทางอะมันจะ
นะ
ที่แคบ
มันเป็นรถเข็น นี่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 ไอ้นี่แหละโจใช่ไหม
ๆใช่
โจเออเนี่ยบุญเดียวกัน เดี๋ยวไปถึงเขาเขียนป้ายโบราณไม่รู้
ไม่มี
มีดิ
ไม่มีป้าย ไม่ใช่ทางนี้ละ ไปอีก
ไหนแล้ววัวล่ะ
ร้านนี้ไม่มีป้าย
เลเนี่ยเล
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยท่าเรือพลี
เล เลเห็นไหมน้ำเล น้ำเล โจขับจากโรงงานมากินเนี่ยนะ
ก็ขา ขาจะกลับไปโรงงานสิ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามเสริมสันติ
อ๋อ
ขับต่อไปบนเสริมสันติอีกหนึ่งกิโลเมตร
เปิดจ้า มากินบ่อยปะ
ไม่ค่อยแต่มันอร่อย มันกุนเชียงไม่เหมือนใครดิ ข้าวหมูก็หมูแดงก็ไม่เหมือนใคร
เดี๋ยว
ถ้ามันยังสดเหมือนตอนเช้านะ หรือว่าจอดจอดในซอยแล้วก็เดินกันเอา
ก็ได้
เพราะว่ามันไม่มี
ไม่มีที่จอดไหน
หนูคาดว่าไม่มีที่จอด
ไม่ต้องคาดหรอกขนาด วิทย์ไปนั่งกินเขาย้ายไปจอดในซอยเลยบอกอย่าจอดตรงนั้น เนี่ยตำรวจจับ
โจ้ซอยมันย้อนสอนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่น่าเพราะมันมีเส้นกลางอะ
ได้ต้องจอดในซอย จอด ได้ไหม
ได้
ไม่ไกลไป
มันคล้ายๆ
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนวชิรปราการ
คล้ายๆโจ้ย้อนสอนเลยนะ
ใช่โจ้ถึงบอกไงว่าโจ้ย้อนสอนหรือเปล่า
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนวชิรปราการ
เนี่ยโจ้โจ้ย้อนสอนแน่เลย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่
จอดนี่ไหม
เออ
ถนนวชิรปราการ
ไม่ไอ้เดี๋ยวจูดูนี่